คนเดียวค่ะ สามีบอกเอาไปเลยทั้งหมดภรรยาไปยื่นในนามของภรรยา อย่างนั้นตอนภรรยายื่นแบบยื่นคนเดียวนะคะภรรยาก็หักลดหย่อนตัวเอง สามหมื่น หักสามี สามหมื่น ด้วยค่ะ
มิว ในแก้วของผม เพราะว่ามันฉลาดมาก มันไม่รู้แก้วไหนของผม มันจึงล้างใหม่นะครับ เยี่ยมมากนะครับ
วิธีที่สาม ภรรยาผลักเงินได้ของภรรยาไปให้สามีเสียคนเดียวค่ะ ยื่นในนามสามีค่ะ แล้วสามีก็หักลดหย่อนตัวเองแล้วลดหย่อนคู่สมรสได้ด้วยค่ะ เพราะยื่นแบบคนเดียวค่ะ วิธีที่สี่ ภรรยาบอกเลือกที่จะยื่นสี่สิบวงเล็บหนึ่งอย่างเดียวเหมือนเดิม วงเล็บอื่นผลักไปให้สามีเป็นคนเอาไปยื่นค่ะ อันนี้เหมือนเดิมคือสาภรรยาแยกสี่สิบวงเล็บหนึ่งมายื่นเอง เงินได้ประเภทอื่นของภรรยาผลักไปให้สามียื่นในนามของ สามีเอง การหักค่าลดหย่อนกรณีนี้เท่ากับสองฝ่ายต่างคนต่างก็ยื่นแบบใช่ไหมคะในแบบก็ ใครยื่นคนนั้นก็หักลดหย่อนตัวเองได้แค่สามหมื่นค่ะ ไปหักอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ค่ะ เพราะยื่นแบบด้วยกันทั้งสองฝ่ายวิธีที่ห้าสามีบอกฉันจะยื่นสี่สิบวงเล็บหนึ่งของฉันเองส่วนวงเล็บอื่นโอนให้ภรรยาไปยื่นคนเดียวค่ะ นั่นคือห้าวิธี ของกฎหมายใหม่ที่เริ่มใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมห้าห้า คราวนี้การหักลดหย่อนบุตร การหักข้อลดหย่อนบุตรนั้น ต่อไปนี้ หักได้ทั้งคู่ค่ะในอดีตนั้นพ่อแม่มีลูกด้วยกันนะคะเวลาพ่อแม่จะใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรคนละกึ่งหนึ่งใช่ไหมคะกึ่งหนึ่งถ้าบุตรที่ไม่เรียนหนังสือ หมื่นห้าพัน พ่อแม่ก็ได้คนละ เจ็ดพันห้าพัน ถ้าบุตรเรียนหนังสือ หมื่นเจ็ดพัน พ่อแม่ก็ได้คนละ แปดพันห้าพัน แต่กฎหมายใหม่ที่ใช้ตั้งแต่ปีห้าห้านี้ ทั้งพ่อทั้งแม่หักได้คนละ หมื่นห้าพัน หมื่นเจ็ดพัน ค่ะ เหมือนกับได้เบิ้ลขึ้นมาค่ะไม่มีการหารสองอีกแล้ว
มันตั้งแต่กฎหมายเปลี่ยนแปลงนะแยกกันยื่นกันโดยเด็ดขาดนะครับโดยหลักการนะครับแต่มีช้อยเลือกอีกทั้งสี่ช้อยนั้นนะครับ บุตรนั้นลดหย่อนเดิมคนละกึ่งหนึ่ง นะครับตั้งแต่ปีห้าห้าเป็นต้นไปนั้นบุตรเต็มทั้งคู่ครับ
ค่ะ ไม่ต้องหารกึ่งหนึ่งอีกแล้วค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ครับ
อาจารย์คะ นางสาวนางสาวกอค่ะ
อืม
มีลูกติดมาหนึ่ง นะคะจากสามีเดิมค่ะมีลูกติดมาหนึ่ง นายขอก็มีลูกติดมาหนึ่งค่ะ ทั้งสองคนมาแต่งงานกันค่ะ
ผมไม่เข้าใจ นางสาวกเป็นม่ายลูกติดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มาเจอนายขอ ก็เป็นม่ายลูกติดหนึ่ง
ค่ะ ก็เกิดมาปิ๊งปังกันขึ้นค่ะ
ม่ายย่อมเข้าใจในความเป็นม่าย
สองคนก็ตัดสินใจแต่งงานอยู่ด้วยกันค่ะ
มีลูกอีกไหม
ในช่วงที่อยู่ด้วยกันก็มีลูกด้วยกันหนึ่งค่ะ เวลาอยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูกนะคะ เวลาลูกของทั้งสองคนถูกรังแก นางสาวกอก็จะบอกสามีว่าพี่ๆดูสิลูกของพี่และลูกของฉันกำลังรวมหัวกันแกล้งลูกของเรา คำถามก็คือเวลากอกับขอต่างแยกยื่นแบบเขาจะหักลดหย่อนบุตรได้กี่คน
ตี้ ตี้ตอบว่า ตี้สุบิน ได้เท่าไหร่ตี้ ตี้พูดดังๆนะ
ตี้ตอบถูกต้องค่ะได้สามคนทั้งคู่
ใช่ครับเยี่ยมมากตี้นะครับ ตี้มันยังไม่รู้ตัวเองนะครับ
เอาก็ตี้ตอบสามคนใช่ไหมคะ
สามคนผมได้ยินชัดเจนนะครับ
ค่ะ นะคะ กฎหมายบอกว่า เวลาที่จะหักค่าลดหย่อนนั้นนะคะ ให้สามารถหักค่าลดหย่อนบุตรชอบด้วยกฎหมายของคู่สมรสได้ด้วยค่ะ กอมีลูกติดมาหนึ่งลูกตัวเองหนึ่งใช่ไหมคะลูกคนนี้ลูกกอเองก็ต้องหักได้ลูกที่ร่วมกันได้มาพร้อมกับขอใช่ไหมคะนั่นก็ได้อยู่แล้วส่วนลูกบุตรชอบด้วยกฎหมายของคู่สมรสกอก็หักลดหย่อนได้ค่ะกอก็ได้สามคนขอก็ได้สามคนค่ะ
นะตี้ตอบถูกนะครับได้คนละสามคน นะคนละสามคนนะครับสามีก็ได้สามคนภรรยาก็ได้สามคนครับ เพราะทั้งหมดนั้นเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของสามีและภรรยาของ ของคู่สมรสนะครับ
บุตรชอบด้วยกฎหมายของตัวเองของผู้มีเงินได้เองแล้วก็บุตรชอบด้วยกฎหมายของคู่สมรสด้วยค่ะ หักได้ กฎหมายบอกว่าสามารถหักลดหย่อนบุตรชอบด้วยกฎหมายของคู่สมรสได้บุตรติดพ่อมามาแต่งงานกับเราเราหักได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็น บุตรบุญธรรม สามีเรานอกจากมีบุตรติดมาหนึ่งยังมีบุตรบุญธรรมอีกหนึ่งค่ะ มีบุตรบุญธรรมอีกหนึ่ง อย่างนี้บุตรบุญธรรมหักด้วยไหมคะเออสมมุติว่าสามีไม่มีลูกติดดีกว่าอาจารย์แต่มีบุตรบุญธรรมติดมาด้วยหนึ่งแล้วมาแต่งงานกับกอซึ่งมีลูกติดมาหนึ่ง นะคะแล้วมาแต่งด้วยกันแล้วมีลูกอีกหนึ่งค่ะอย่างนี้กอกับขอจะหักลดหย่อนบุตรได้กี่คน
อาจารย์ตอบโจทย์อีกครั้งครับ
กอมีลูกติดมาหนึ่ง
กรณีนางสาว
นางสาวกอ นายขอ มีบุตรบุญธรรมมาหนึ่ง มาแต่งงานด้วยกันก็มีบุตรด้วยกันอีกหนึ่งค่ะ
และแยกกันยื่นกันผิด
แยกกันยื่นแบบค่ะมีเงินได้ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายต่างแยกยื่นแบบแสดงรายการเขาจะหักลดหย่อนบุตรได้กี่คน
เด็ดขาด
กอหักได้ สองคนขอหักได้ ขอหักได้สามคน เพราะว่าบุตรบุญธรรมนั้นเฉพาะคนที่จดรับรองบุตรเท่านั้นที่มีสิทธิ์หัก คู่สมรสไม่มีสิทธิ์ไปหักลดหย่อนบุตรบุญธรรมของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะโดยที่ตัวเองไม่ได้จดรับรองเป็นบุตรบุญธรรมด้วย ดังนั้นกหักได้สองลูกตัวเองแล้วลูกที่ร่วมกันได้มาพร้อมกับขอ ส่วนขอหักบุตรบุญธรรมตัวเองบุตรของกอแล้วก็บุตรที่ได้มาระหว่างอยู่ด้วยกันกับกอค่ะ อาจารย์คะถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน
อืม
แล้วสองคนนี้ หย่ากันค่ะ อาจารย์ว่าเวลาผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานด้วยกันเขาอยู่กันประมาณกี่ปีถึงจะมีปัญหา
ใครตอบผมครับ เอ่อสุภาพบุรุษ เรารู้จักอยู่สองท่านซุปเปอร์บีนกับตี
แล้วก็หมิว
มิวตอนแรกคิดว่าบุรุษตอนหลังรู้แล้วว่าไม่ใช่นะครับ อาจารย์จะเรียกคนไหนครับคนไหนครับอาจารย์ครับ
ข้างหลังห้องค่ะ
มันเยอะนะข้างหลังห้อง
สามคนค่ะนั่งเรียงอยู่ด้วยกันผูกไททั้งสามคนเลย
ใช่ครับดูเท่มากเลยนะครับ
หล่อที่สุดในห้องนะคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ดูดวงตานั้นเหมือนอดนอนมาสามคืนนะครับ
อาจารย์คะ
สุภาพบุรุษที่นั่ง หัวแถวครับ คุณอะไรครับ นะฮะ กัก
กัน ฮะ
กัก
กักกัก
กักยังไม่ถึงแปด ใช่ไหมกัก นะขออีกกักครับ
ติดกับกักค่ะ หนุ่มนะคะ
นม ถ้านมอายุเก้าสิบเก้าปีล่ะ
ก็คุณตาหนุ่ม
ยังนมอีกเหรอ
ก็ต้องหนุ่มอะค่ะอาจารย์
ติดกับนมคุณอะไรครับ ฮะ เค เคเหรอ อะไร
เท่ค่ะอาจารย์ไปแคะขี้หู
ได้ยินว่าเคนะครับ ถ้ามันเป็นเคนะมันคนกินไม่เลือกนะ
อาจารย์จะถามอะไรกักหนุ่มแล้วก็เท่ค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็นเค
สามีภรรยาแต่งงานด้วยกันอยู่กันกี่ปีถึงจะเบื่อกัน
เค กี่ปีเค กี่ปีนะเค เคบอกสองวัน มากไปเคนะครับ นมกี่วัน กี่ปีนม
หนุ่มตอบถูกต้องค่ะ ห้าปีค่ะอาจารย์
ประมาณห้าปีนะครับประมาณ
คำตอบบางครั้งไม่จำเป็นต้องออกจากปาก มองตาหนุ่มก็รู้คำตอบ
สุดยอดมากหนุ่มนะครับ แต่ถ้านักศึกษาแต่งงานนะครับนักศึกษาแต่งงานเมื่อครบห้าปีแล้วนักศึกษาอย่าไปคิดมากนะครับ นั่นแค่สถิติครับ
เวลาจะใกล้ครบห้าปีนะคะระวังไว้ให้ดีค่ะ นะคะถ้าผ่านห้าปีไปก็โอกาสอยู่ยาวขึ้น
แต่อย่าไปคิดมากนะ นะแค่สถิติครับเน้นนะนนท์เข้าใจนะ
อาจารย์คะปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้ค่ะอยู่กันห้าปีก็ทะเลาะกันตลอด
แล้วเวลาหย่าละไปที่อำเภอไหม
เออแล้วถ้าไม่ไปที่อำเภอหย่าได้ไหมคะ
ได้นะอย่ากลางอากาศนะครับ
หย่ายังไงคะอาจารย์
ก็อย่ากลางอากาศโดยใช้คำพูดหย่า อาจารย์เคยถามนันทิดาบ้างไหม เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ หย่ากลางอากาศนี่ศัพท์ใหม่นะคะ ทำไมเขาต้องหย่ากลางอากาศคะอาจารย์
กลับมาเรื่องของเรา อย่ามาพูดถึงเจนนี่นะผมชอบเจนนี่นะครับ นี่เปลี่ยนหน้ามาอีกแล้ว อาจารย์ถาม คุณอะไรนะครับ
คะ
คุณอะไรนะครับอะไรนะ
อะไรคะ แจ
พลอย
นอ๋อแจนนี่เอง นะคะจอแจนนี่พลอย
นี่พลอยนี่แจง นี่พลอยพลอยสองนะ นั่นพลอยหนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พลอยกับ แจนนั่งให้เรียบร้อย และเราก็จะถามพลอยและแจน
ถามถามเลยค่ะ
พลอยและแจน หย่ากันลูกจะอยู่กับใครครับ อยู่กับใครนะ
อยู่กับพ่อ อยู่กับพลอยค่ะ
อยู่กับพลอย ไม่ได้ถามว่าพลอย
ถ้าพ่อพ่อแม่เขาหย่ากันลูกจะอยู่กับพ่อ
อะไรของพลอย โอเคนี่ถ้าไม่มีอาจารย์อยู่ด้วยนะผมจะถามแบบคำภาษาชาวบ้านเลยนะ
ว่า
พลอย มีจุดจุดแล้วเหรอ
ส่วนใหญ่นะคะอาจารย์ เวลาเขาหย่ากัน
ลูกอยู่กับใครครับอาจารย์
ลูกต้องอยู่กับแม่ค่ะ
ลูกอยู่กับแม่
ลูกต้องอยู่กับแม่ค่ะ
ทำไมครับอาจารย์
เพราะว่าแม่นั้นไม่ยอมทิ้งลูกแน่นอนค่ะส่วนพ่อนั้นเลี้ยงไม่ได้หรอกค่ะ เอ้าขนาดน้องเพลงยังอยู่กับแม่ ก็ลูกต้องอยู่กับแม่เป็นหลักค่ะแต่พ่อนั้นมักจะหวงลูกไว้ค่ะ พ่อจะไม่ยอมหย่า ถ้าไม่เขียนบันทึกข้อตกลงการหย่า บันทึกข้อตกลงการหย่านั้นต้องเขียนชัดเจนว่าลูกเป็นสิทธิ์ของพ่อต้องอยู่กับพ่อค่ะ ถ้าแม่ไม่ยอมเขียนบันทึกการหย่าอย่างนี้ พ่อจะไม่ยอมเซ็นหย่าให้ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าพ่อมีอะไรพิเศษพ่อก็จะยอมให้ลูกอยู่กับแม่ และแม่ก็จะเขียนตอบว่าห้ามพ่อเจอหน้าลูก เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพ่อเจอได้ปีละครั้ง
จากแม่จากแม่
จากแม่ ผมต้องกินลาบแปะก๊วยไหมจาก
ใช่กินทั้งต้นเลยค่ะกินทั้งต้น คือต้องกินทั้งต้นค่ะปลูกนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นบันทึกการหย่าบอกว่าลูกอยู่กับแม่ห้ามพ่อเจอหน้าลูก แต่เจอหน้าลูกได้ปีละครั้ง แสดงว่าคู่สามีภรรยานี้ หย่ากัน
เขาต้องมีปัญหากัน
แสดงว่าต้องไม่ใช่
เขาต้องไม่ใช่ดาราแน่นอนค่ะ เพราะดาราเวลาเขาเลิกกันเขาจะบอกว่าเรายังคงเป็นพี่น้องกัน
ถ้าหย่ากันโกรธกันไม่ใช่ดารา
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ดาราไม่เคยโกรธกันค่ะ
นะ
คราวนี้ลูกอยู่กับแม่ นะคะพ่อหายไปสามปีเลยค่ะ ไม่เคยมาดูแลลูกเลยค่ะอาจารย์
แม่ลดหย่อนลูกได้ไหม พ่อลดหย่อนลูกได้ไหม ได้ไหม ได้ไม่ได้ครับเจน แจน อย่าไปมองคนอื่นแจน ได้ไหม เอามันพูดอะไรของมัน
ลูก ลูกอยู่กับแม่
ใช่
ค่ะ
ลูกอยู่กับแม่
แจนตอบถูกค่ะแจนตอบถูกค่ะลูกอยู่กับแม่พ่อไม่เคยมาดูแลลูกเลยสามปีพ่อไม่มีสิทธิ์หักลดหย่อนบุตรค่ะ
สุดยอดมากแก
ปรากฏปีที่สี่ค่ะอาจารย์พ่อพ่อเลิกกับแม่แต่ลูกยังเล็กๆอยู่
ครับ ครับ
ปีหายไปสามปี ปีต่อมาคิดถึงลูกค่ะ
คิดถึงแล้วไปที่ไหนครับ พ่อคิดถึงลูกหลังจากทิ้งร้างมาสี่ปีคิดถึงแล้วไปไหน
ไปหา
รู้แล้วไปหาไปที่ไหน ที่ไหนนะฮะ
ก็ที่บ้านของแม่ถูกไหมคะใช่ค่ะที่บ้าน
บ้านแม่ของพ่อ
แม่ของลูก
แม่ของลูกนะครับ
ไปหาที่บ้านแม่ของลูก
ไปตอนไหน
ตอนที่แม่ขับรถออกจากบ้านไป เพราะตอนที่เขาหย่ากันเขาไม่ดีกันใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ไม่อยากเห็นหน้าแม่แต่คิดถึงลูกค่ะพอแม่ขับรถออกจากบ้านปุ๊บพ่อก็ไปเกาะประตูรั้วค่ะเห็นลูกเตะฟุตบอลอยู่กับคุณยายกลางสนาม พ่อไปทำยังไงคะอาจารย์
พ่อก็เรียกลูกมาลูกมาไหม ทิ้งร้างไปสี่ปี ลูกไม่มาพ่อก็เรียกอีกครั้งที่สองที่สามลูกมาไหม คราวนี้มามันเป็นสัญชาตญาณของพ่อกับลูกคราวนี้ลูกมาลูกพูดกับพ่ออย่างไรครับ
มาหาใคร
นะ พ่อก็บอกว่านี่พ่อของลูกจำได้ไหม ปรากฏลูกจำได้มันเป็นสัญชาตญาณ
พ่อก็จะบอกลูกว่าพ่อรักลูก นะ การที่พ่อกับแม่หย่ากันนั้น เป็นเรื่องของพ่อกับแม่ลูกไม่เกี่ยว
อย่ามายุ่งกับพ่อเลยไหม
แต่พ่อก็ยัง แต่พ่อก็ยังรักลูก
ใช่ครับลูกอย่ามายุ่งกับพ่อมากเลยไหม ไม่ต้องส่งไลน์ให้กับพ่อนะครับ
แล้วพ่อก็ ให้เงินลูกไปซื้อโปเต้รับประทานกับคุณยายสิบบาทค่ะ ให้เงินลูกสิบบาทค่ะปีนั้น
แจ๊ค พ่อหักรถหย่อนลูกได้ไหม ได้ไหมแจ๊ค
ปีที่พ่อมาหาลูกแล้วให้เงินลูกสิบบาทพ่อมีสิทธิ์หักลดหย่อนลูกหรือไม่
ได้ไหม บิวตอบถูกครับ
พ่อมีสิทธิ์หักลดหย่อนลูกค่ะเพราะสิบบาทนั้นถือว่าพ่อได้อุปการะเลี้ยงดู กฎหมายไม่เคยระบุค่ะว่าการอุปการะเลี้ยงดูต้องให้เป็นเงินเท่าไหร่
แต่พ่อคนนี้เป็นอดีตสรรพากร
ค่ะ
รู้ลึกซึ้งเพราะตอนที่ให้เงินลูกสิบบาท ก็บอกให้ลูกออกไปเสร็จรับเงินเลย
ตัวเขาไม่ได้หักลดหย่อน
ใช่ครับ
นะคะ
และดีไม่ดีพ่อคนนี้นอกจากไปเสร็จแล้วทำไงครับ
เรียกข้างบ้าน มาเป็นพยานแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้เจ้าหน้าที่ดู
มาเป็นพยาน ถ่ายคลิปครับอาจารย์ถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิป
ใช่ครับ
ค่ะ
และตอนถ่ายคลิปนั้นต้องทำไงครับนุช นุช ทำไงครับตอนถ่ายคลิป ยิ้มนะฮะ ต้องยิ้มนะหันไปดูกล้อง เข้าใจนะนะครับ
นะคะ
และไม่ใช่พูดเล่นนะครับ
การอุปการะเลี้ยงดูนั้นกฎหมายไม่ได้เคยบอกว่าต้องให้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะคะพ่อแม่หย่ากันแต่ พ่อแม้ลูกจะอยู่กับแม่แต่พ่อยังคงมีหน้าที่รับส่งลูกไปกลับโรงเรียนทุกวัน รับที่บ้านแม่ไปส่งโรงเรียนตกเย็นก็รับจากโรงเรียนมาส่งที่บ้านแม่ต่อให้ไม่เคยให้เงินลูกเลยนั่นเป็นการอุปการะเลี้ยงดูละค่ะ
นั้นในทางปฏิบัตินะฮะในปีที่หย่า พ่อก็หักลูกได้แม่หักลูกได้ปีถัดจากปีที่หย่าต่อให้บันทึกการหย่าเขียนว่าพ่อ ไม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกก็ตามพ่อก็มีสิทธิ์ลดหย่อนลูกได้ครับถือว่าพ่ออุปการะเลี้ยงดูบันทึกการหย่าไม่สนใจครับ
ได้เสมอค่ะ แค่อุปการะเลี้ยงดู
บุตรเข้าใจนะฮะ
อาจารย์คะ
แป๊บ แป๊บใช่ไหมเข้าใจติดกับแป๊บใครเพิ่งโผล่มา ฝนป่ะ คุณอะไรนะ
เมย์ค่ะ
เมย์ฮะ โอเคคุณเมย์
อาจารย์จะไปเรื่องไหนคะ ถ้าลดหย่อนจบแล้ว
รถจอดเราพูดภาพกว้าง
ค่ะ
นะฮะเรื่องต่อมาครับเรื่องที่ผิดกันบ่อยมาก เรื่องที่ผิดกันบ่อยมาก นะพามาแตะเรื่องนั้นสักนิดหรือไม่จัดนะครับ แล้วก็ผิดทั้งประเทศตลอดเวลา นะครับบางตำราก็เขียนมั่วผิดเช่นเดียวกันเรื่องธรรมดานะครับ แต่วิทยากรหลายคนก็มั่วเรื่องธรรมดาผมจึงบอกกับนักศึกษาเลยว่าต้องไต่ตองภาษีนั้นต้องไต่ตองนะครับอย่าไปฟังผมโดยการคิดต้องไต่ตองถูกหรือไม่ถูกนะครับมีหลักกฎหมายรองรับไหมนะครับ นุ่นครับ นุ่นปีไหนครับ ปีสามนะนุ่นปีสามนะครับปี ปีไหน
ปีสาม
ปีสามนะครับนุ่น และปี คาดว่าจะแต่งงานปีไหน นุ่น ปีที่มีคนมาขอ ตอบได้ดีมากนะครับ นะผมเชียร์นะฮะผมฐานะคนแก่ เชียร์พวกเราแต่งงานเร็วๆนะ นี่พูดจริงๆนะฮะไม่ได้พูดเลย จบแล้วแต่งไปเลยนะครับ แล้วก็ร่วมกันสร้าง นะอย่าหยุดนิ่งนะร่วมกันสร้างกับคู่สมรสสร้างครอบครัวนะครับ แต่งแล้วก็มีลูกเลย คุณจะมีลูกกี่คนครับนน บี ควรมีลูกกี่คน ควรมีลูกไม่ต่ำกว่าห้าคน เพื่อเห็นแก่ชาติ
เอาไว้รองรับ เอ อี ซี
ใช่ครับรองรับ เอ อี ซี เพราะว่าคนไทยต่อไปมีแต่คนแก่ในอาเซียนนั้นต้องมีคนแก่มากที่สุดนะครับ และเด็กที่เกิดใหม่ไม่มี เพราะฉะนั้นการที่เรามีลูกเป็นการช่วยชาติ ถ้าเราไม่มีลูกนะฮะ นะเชื้อชาติและวัฒนธรรมไทยอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะพม่ามาอยู่หมดแล้วนะครับ นุ่นเข้าใจไหม สัญญาแล้วนุ่น นุ่นหาอะไรไม่ได้ นุ่นหาอะไรไม่ได้ครับ อะไรนะ
หาคนคุยด้วยไม่ได้
แล้ว การแต่งงานก็คือการคุยด้วยกันเลยนุ่น นุ่นอย่ามามั่วนะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานบริษัทครับเราไปทำงานบริษัทนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับ Big Five ที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ไม่ Big Four นะ
ค่ะ
Big Five นะฝ่ายบัญชีเขาก็สนิทกับผม เขาบอกว่าหาเด็กไทยจบบัญชีไปทำงานยากมากครับ พวกนี้ทำงานแค่เดือนสองเดือนออก ยากมาก แล้วในมอเอกชนนะมอเอกชนนะครับไม่ใช่เราราชการ มอเอกชนนะปีสี่เทอมหนึ่ง เขาจองหมดแล้ว
จองตัวหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับ หายากมาก
ผลิตเด็กให้ไม่ทัน
ไม่ทันครับ ไม่อยากจะชื่อนะที่ไหนนะมอเอกชนแถวกรุงเทพแต่เขาบอกผมว่าผลิตไม่ทัน
ปกตินะคะบริษัทนี้ก็จะไปขอที่มมของรัฐบาลก่อน มเอกชน
ทีหลัง
ขอน้อยแต่ปัจจุบันนี้มเอกชนก็ขอหมดเลยค่ะ จบบัญชีมาขอหมดเลย นะคะแล้วไม่มีมีไม่พอด้วยอาจารย์
ไม่พอนะครับ
ไม่พอด้วย
เพราะฉะนั้น Big Four Big Five ผมไอ้นั่นอ้างว่า Big Five ไม่ใช่ Big Four เขาหาเด็กจบบัญชีไปทำงานยากมากเด็กไทยนะครับ ทำแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกนะ turnover สูงมากไม่ได้เห็นหน้าเลยจำหน้าไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับเขารับใครได้จังครับ
นักบัญชีจากฟิลิปปินส์
นะรับจากฟิลิปปินส์นะครับ เปิด เอ อี ซี แล้วนะนักบัญชีฟิลิปปินส์มาทำงานในไทยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ ได้ เขามีสิทธิ์ทำบัญชีได้ แต่ต้องทำเป็นภาษาไทย เข้าใจนะ อยากจะทำก็ทำสิแต่ต้องทำเป็นภาษาไทย
ภาษาต่างประเทศก็ได้ลงบัญชี
ไม่แต่ที่บังคับโดยสภาต้องทำเป็นภาษาไทย ปรากฏว่าฟิลิปปินส์อาจารย์นะฟิลิปปินส์ไม่เก่งงานครับเขาสู้ ให้เงินเดือนหรือสี่หมื่นนะนะครับก็โอเคแล้วก็จ้างสิงคโปร์ นะจ้างสิงคโปร์จ้างฟิลิปปินส์คนไทยยากมากนะคนนี้เกิดพูดสูงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจบไปแล้ว เราเลือกทำงานบริษัทไหนครับนุ่น เราเลือกทำงานบริษัทที่ให้เงินเดือนน้อยๆแต่มีสวัสดิการ สูง สวัสดิการสูงที่สำคัญก็คืออะไรครับ จะให้เงินแก่เราเมื่อเราแต่งงาน เข้าใจไหม นุ่น เพราะฉะนั้นถ้าทำงานที่อื่นเนี่ยเดือนสามหมื่น ทำงานที่นี่เดือนละหมื่นแปด แต่เราได้เงินจากนายจ้างเมื่อเราแต่งงาน ได้เท่าไหร่ครับนุ่น ได้สองร้อยบาทนะครับ เชื่อมาเข้าใจนะฮะ เข้าใจนะฮะ คำถามครับที่อาจารย์กิ๊บต้องถาม เงินที่เราได้รับจากการแต่งงาน ซึ่งได้จากนายจ้างที่เขียนเป็นกฎระเบียบ